สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel นะครับหนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะ ทาง YouTube Channel นะครับก่อนอื่นก่อนที่จะลงรายละเอียดก็ ฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับ เป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไป นะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุน ให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญ ใครติดตามไลค์แชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็ นำสูตรเด่นบนเทียบชน ยี่สิบ สูตรมาให้ดู นะครับเป็นสุดท้ายของคลิปของงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมแล้วนะ ก็จะเอาเฉพาะตัวเลขมานะวิธีการคำนวณสูตรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวก็ทยอยให้นะครับ สูตรก็มียี่สิบสูตรนะครับยี่สิบสูตรเด่นบนนะ ที่ผ่านมาสูตร เข้าทุกสูตรนะครับ ก็บางสูตรก็เอามาใหม่นำมาใหม่บางสูตรก็เป็นสูตรเก่านะครับ ส่วนจะมาครบทุกสูตรไหมในงวดนี้ก็รอติดตามผลกันนะครับเด่นบนเทียบชนยี่สิบสูตร อ่าสามตัวบนนะครับจะมาตรงหรือมาโต๊ด นะครับ สูตร ให้ไล่ให้ดูนะครับสูตรแรกสูตรที่สอง แผนให้ดูใกล้ๆนี่ นะครับยี่สิบสูตรนะครับ สังเกตได้ว่าตัวเลขสี่นี่ก็ชนเยอะ ชนเยอะ ก็เมื่อจับ ชุดนะครับจับชุดสามตัวเนี่ย ถ้าสูตรไม่พลาดนะครับ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะ ถ้าสูตรยี่สิบสูตรเนี้ยไม่พลาดสักสูตรนะครับ ก็เป็นไปได้ ยากเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับตัวเลขนะ ได้สี่หกศูนย์ หนึ่งชุดนะครับ ไล่ให้ดูนะ ถ้าสี่หกศูนย์ก็มี หกมีศูนย์มี สี่หกศูนย์นะ สี่หกศูนย์นับในใจสี่หกศูนย์ มีสี่มีหกมีศูนย์มีสี่มีหกมีศูนย์ สี่หกศูนย์มีมีหก สี่หกศูนย์มีสามตัวเลย สี่หกศูนย์มีสี่ สี่หกศูนย์มีหก สี่หกศูนย์มีหก สี่หกศูนย์มีสี่ สี่หกศูนย์มีสี่ สี่หกศูนย์มีศูนย์ สี่หกศูนย์มีหก สี่หกศูนย์มีศูนย์ สี่หกศูนย์มีหก สี่หกศูนย์มีสี่ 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 สี่หกสี่อ่าสี่หกศูนย์มีสี่กับหกนะ เพราะฉะนั้นหนึ่งชุดผ่านไปประมาณนี้อ่าจับประมาณนี้ แล้วก็สี่หกเก้า สี่หกเก้านะครับเนี่ย สี่หกเก้ามีหกกับเก้ามีหกกับเก้ามีสี่ สี่หกเก้ามีหกเก้าสี่หกเก้ามีสามตัวเลย สี่หกเก้ามีสี่มีหก สี่หกเก้ามีหกมีเก้าสี่หกเก้ามีสี่มีหก สี่หกเก้ามีสี่ สี่หกเก้ามีหกสี่หกเก้ามีเก้ามีหก สี่หกเก้ามีสี่สี่หกเก้ามีสี่ สี่หกเก้ามีเก้าสี่หกเก้ามีเก้ามีหกสี่หกเก้ามีเก้า สี่หกเก้ามีหกมีเก้าสี่หกเก้ามีสี่ สี่หกเก้ามีสี่สี่หกเก้ามีสี่สี่หกเก้ามีสี่มีหกนะ จับประมาณนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ จับแล้วได้สี่ชุดนี้ ส่วนจะตรงหรือโต๊ด ก็ไปว่ากันในหลักนะครับที่แอดเคยคำนวณให้ หลักร้อยก็จะมีเลขสี่ หลักหน่วยก็มีเลขเก้า นะ หลักสิบมีเลขหกนะครับแต่ว่าสมมุติว่าถ้าหกไม่มาก็จะเป็นสองมีสามไหม ประมาณนี้ หรือถ้าหลักหน่วยไม่มาเก้าก็จะเป็นเลข เลขศูนย์ไหม ก็เป็นไปได้หมดนะครับ เป็นไปได้หมดอันนี้เทียบชนเฉพาะสูตรเด่นบนนะไม่เกี่ยวกับปักหลักนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ถ้าสองตัว อ่า สองตัวเทียบชน ก่อนหน้านี้สิบหน่วยของเราได้หกเก้าแล้วก็สามเก้าที่ที่ชนนะเดี๋ยวให้ดูอ่า ก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้นะครับนี่เห็นไหม มีหกเก้าที่เด่นแล้วก็สามเก้าเห็นไหมเข้าแต้มด้วยนะสองสองตัวนี้ อ่าสูตรสิบหน่วยนะครับสูตรสิบหน่วยอันนี้สูตรเฉพาะสิบหน่วย ทีนี้มาเทียบกับเด่น เด่นบนด้วยก็ตัวนี้หกเก้าสามเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เพิ่มสองชุดนี้มานะครับอันนี้ก็ถือว่า ไม่เยอะนะครับตัวเลขเนาะไม่เยอะไม่เยอะ สรุปแล้วก็ยันสองชุดนี้นะครับที่เด่นมาตลอดก็คือเลขเก้าหกเก้านะ ที่เด่นมาตลอดคือหกเก้า นะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ สามชุดนี้ก็ ก็เป็นไปได้นะครับ ประมาณนี้นะครับใครจะนำตัวเลขไปวิเคราะห์ ก็ลองพิจารณาดูนะส่วนสามตัวบนก็ สี่ชุดนี้นะ สี่ชุดนี้ อ่าสี่หกเก้านี่ก็เด่นมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะ เด่นมาตั้งแต่เริ่มต้นอ่าตัวนี้ก็เพิ่มมาอีกทีหนึ่งนะครับเพิ่มมาอีก หลังๆนี่เพิ่มมาตัวนี้นะแล้วก็ท้ายสุดก็สองชุดนี้ก็น่าสนใจ ก็ประมาณนี้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวเลขจะมาตามที่เราคิดตามที่เราคำนวณ นะครับขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ